สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคย เปิด สาม เกณฑ์ใหม่แจกดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น ยึดฐานเงินเดือน ยอดเงินฝากขยายพื้นที่ใช้ได้ทั้งอำเภอเตรียมเสนอนายกร่วมพิจารณาด้วยเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม หกสิบหก นายจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์ รมช.คลังในฐานะประธานกรรมการคณะอนุกรรมการดิจิทัลวอลเล็ตเปิดเผยว่าที่ประชุมมีความเห็นปรับเงื่อนไขการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทให้สามารถใช้ได้ภายในอำเภอจากเดิมแค่รัศมี สี่ กิโลเมตร เพราะเห็นว่าเป็นพื้นที่ไม่ใหญ่เกินไปและมีร้านค้าเพียงพอนายจุลพันธ์กล่าวว่ายอมรับว่ายังมีความเห็นแตกต่างในที่ประชุมที่ไม่สามารถหาข้อสรุปได้ซึ่งต้องเสนอคณะกรรมการชุดใหญ่ที่มีนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการคลังประชุมตัดสินใจในสัปดาห์หน้าเพราะมีมุมมองที่แตกต่างมาตรการนี้มีความคิดเห็นเป็นสองส่วนส่วนหนึ่งตั้งเป้ากระตุ้นเศรษฐกิจต้องการให้คนเข้าร่วมจำนวนมากอีกข้อเสนอก็มีข้อเสนอให้เอาคนรวยออกคณะทำงานก็ต้องพยายามหาคำจำกัดความทั้งนี้จะให้คณะกรรมการตัดสินใจรวมสามทางเลือก คือ หนึ่ง ให้สิทธิเฉพาะผู้ยากไร้ราว สิบห้าถึงสิบหก ล้านคนโดยใช้ฐานข้อมูลจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใช้งบประมาณราว หนึ่งจุดห้า แสนล้านบาท สอง ตัดกลุ่มผู้มีเงินเดือนเกิน สองหมื่นห้าพัน บาทและหรือมีบัญชีเงินฝากเกิน หนึ่งแสน บาทออกเหลือผู้ได้สิทธิ์ สี่สิบสาม ล้านคนใช้งบประมาณราว สี่จุดสาม แสนล้านบาทสาม ตัดกลุ่มผู้มีเงินเดือนเกิน ห้าหมื่น บาทและหรือมีบัญชีเงินฝากเกิน ห้าแสน บาทออกเหลือผู้ได้สิทธิ์ สี่สิบเก้า ล้านคนใช้งบประมาณราว สี่จุดเก้า แสนล้านบาท เมื่อมีความเห็นต่างเป็นหน้าที่คณะกรรมการชุดใหญ่ตัดสินใจคณะอนุกรรมการจะไปดูแต่ละกลุ่มครอบคลุมเท่าไหร่และเสนอคณะกรรมการชุดใหญ่ตัดสินใจรายละเอียดสำหรับประเด็นการยืนยันตัวตนเป็นไปตามสิทธิครอบคลุมทั้งบุคคลธรรมดานิติบุคคลกองทุนหมู่บ้านและวิสาหกิจชุมชนใช้จ่ายได้ประเภทสินค้าอุปโภคบริโภคเป็นหลักส่วนระบบการขึ้นเงินได้ร้านค้าระบบภาษีสามประเภททั้งร้านค้าในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มเงินได้นิติบุคคลและบุคคลธรรมดานายจุลพันธ์กล่าวว่ายอมรับว่าแนวโน้มน่าจะดีเลย์ในระดับหนึ่งจากเดิมวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่มีเวลาเตรียมตัวมากขึ้นในเรื่องความปลอดภัยกระบวนการทดสอบระบบก็มากขึ้นส่วนเท่าไหร่ขอพิจารณาก่อนขณะที่เงินที่ใช้โครงการนี้คาดว่าจะมาจากงบประมาณเป็นหลักไม่ใช้เงินจากธนาคารออมสินอย่างไรก็ตามหากมีความคืบหน้าอย่างไรทีมงานจะรีบนำมาอัปเดตทันที